87
งวดเบิ่งหันมาอะไรก็
87
จ้า
คือแม่
งวดว่าหันฝันเห็นแม่ ตื่นขึ้นมาก็เลยเว้ากับตาอยู่เฮียนว่าตาฝันเห็นยายเลขสิออก87ให้ซื้อแหน่ตาเพิ่นเลยว่า
อืม
คันบอมน้อยก็เบิดน้อยบอมหลายก็เบิดน้อยหลายสิซื้ออยู่บ่เลขสิออก87ฝันเห็นยายกับน้องเจ้ายามใดเลขมันออก87เว้ากับตาคันแม่นตาเพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นก็ได้784นั่นสิได้หลายอยู่ยายก็เลย กันไว้อยู่
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับแม่หวาน
ะ
แม่หวาน มาเจอแม่หวานครั้งแรก
คุณแม่หวาน
ได้ข่าวว่าแม่หวานนี่ฝันแม่นแม่นได้คักแม่นแน่ว่าซั่นว่างวดที่แล้วก็ได้ตัวใดก็แม่
อ่า 87
งวดเบิ่งหันมาอะไรก็
87
จ้า
คือแม่
งวดว่าหันฝันเห็นแม่ ตื่นขึ้นมาก็เลยเว้ากับตาอยู่เฮียนว่าตาฝันเห็นยายเลขสิออก87ให้ซื้อแหน่ตาเพิ่นเลยว่า
อืม
คันบอมน้อยก็เบิดน้อยบอมหลายก็เบิดน้อยหลายสิซื้ออยู่บ่เลขสิออก87ฝันเห็นยายกับน้องเจ้ายามใดเลขมันออก87เว้ากับตาคันแม่นตาเพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นก็ได้784นั่นสิได้หลายอยู่ยายก็เลย กันไว้อยู่
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นอยู่ดอกยองยองเดี๋ยวเบิ่งเที่ยวหยอเบิ่งว่าสิไปซื้อน้ำตาไส้นี่
อืม
อยู่บัดที่นี่ เอาเพิ่นวางเสร็จแล้วก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละก็คิดว่าจังได๋เลขก็ออก87ยายว่า
ครับ
ฝันเห็นยาคักปานนี้กับน้องนี่กันฝันเห็นยายกับน้องนี่สิออกปานนี้เลย87เลย บอกตาอยู่แต่ว่างวดนี้ยายหวานมัก57เด้อพี่น้องยายหวานสิเอาพันคูณพันไปเลย
มักตัวเดียวบ่แม่
จ้ามักตัวเดียว
ให้กลับอยู่บ่แม่
เลข ยายสิซื้อ57นี่แหละเลขสามตัวนี่สิบ่ปานใดแต่ว่า57นี่มักอยู่ ตาเพิ่นเว้าให้ฟังกะคิดในใจว่าเออเลขมาตัวเดียวกันอยู่ แต่ว่า คันแม่นบุญธรรมมางวดบางหนึ่งก็ได้หลาย
เสียดายเนาะครับเนาะ
เพราะว่าสิบอกตัวเดียวเพราะได้หลายตัว
ถ้าแม่นงวดเบิ่งหันก็ยาย
ฝันได้ตัวเดียว
จ้ะเพิ่น คิดว่าเอ้าเพิ่นคือเคยมาเพิ่นคือบ่มาเว้ากับพ่อใหญ่อยู่ก็
อ่า
สิให้เพิ่นนั่นล่ะซื้อว่ายายว่าตาบ่อยากให้ซื้อล่ะเลยสิพักไว้สิบอกคันแม่นไปถามเพิ่นก็สิโทรบอกว่า มันท่านซื้อเลข8778นะเด้อบ่ต้องซื้อตัวอื่นมักตัวซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเอาสิบอกตอนนี้
ครับ
ซื้อตัวเดียวนี่บ่แม่
ที่บอกตัวเดียวนี่ล่ะคือได้ก็ได้บ่ได้ล่ะก็มันก็จำเป็นก็คือจังฝันคักจังซี่นะฝันคักแน่นะ
ฝันคักแน่ 87
ทุกยาม ที่ก่อนนั่นก็ฝันเห็นน้องเพิ่น
โอ้
กับแม่เพิ่นก็ว่าเลขสิออกอายุยายเพิ่นก็ว่า ฝันเห็นยายก็สิว่าแตะเลขออกก็87 ใจเหตุเนี่ย
ค่ะ
มันนี่ก็งวดนึงก็เพิ่นมาฝันอีก ก็มาหลวงไปว่าไปซื้อเลข87เจ้าของฝันนั่น
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้นั่นก็ฝันว่า สิไปนี่ล่ะสิไปซื้อเลขบัดนี้เพิ่นเลยหูเมียขึ้นมาเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังเลยบ่ทันเว้าให้เพิ่นฟังคือกันว่าเฮามัก57คือกัน เอ้าฝันบ่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝัน
ฝันตรงกันในเลขตรงกันเนี่ยเนาะ
เออฝันใกล้ๆมื้อเฮาค่อยซื้อก็เลยว่าจั่งซี้เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจั่งซื้อเด้อซั้นดอกเว้ากันน่ะ
สำหรับเลขมักของแม่นะครับมื้อนี้บุญธรรมมาฮอดแม่เด้อแม่มักโตใด
แม่มัก57ตัวเดียวโคโลสิเอาพันคูณพันละงวดนี้
ครับ พันคูณพัน
จ้า
57โตเดียว
จ้า57ตัวเดียว
57เม็ดเดียวได้บ่แม่
จ้าเม็ดเดียวเลย
บ่ให้สามตัวตัว
บ่แม่มัก57แต่ว่าต้องของตามันก็ของเพิ่นมันก็
ของเพิ่น
257แล้วก็057แต่ว่ายายหั่นมัก57เลขสองตัว
ครับ ใจฝันได้แล้ว แต่บ่ทันบอกให้ตาฟัง
จ้า
ว่าฝันได้เลขตัวเดียวกัน
จ้าแต่ว่าตาเพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟังก็เลยอยู่ซื่อๆก็เลยบ่ทันได้เว้าให้เพิ่นฟังดอกว่าก็ได้เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะก็เลยบ่ทันเว้ากันอยู่
ครับ เอาโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งตัว
จ้า
เนาะคันบ่ทันบ่เห็นเด้เอานี่
เป็นตัวเลขความฝัน
นะครับ
แม่หวานนะครับ
แม่หวานฝันแม่น
โตเดียวนะครับ
แม่ลงอย่างนะครับบางนาแม่ เออนั่นล่ะ57เม็ดเดียวแล้วบ่แม่
จ้า57เม็ดเดียวแม่หวานนี่ซื้อพันคูณพันไปเลยงวดนี้
เอาเท่าใดดีล่ะแม่ พันคูณพันไปเลย
พันคูณพันไปเลย
จ้า
ใช่ไหม
จ้า
57เม็ดเดียว
อ่า
57เม็ดเดียวพันคูณพันนะแม่เนาะ
จ้า57เม็ดเดียวพันคูณพันไปเลย
เอาถ้ามาเมื่อพัน78ได้ทั้งประเทศบ่แม่
จ้า
8778เหมือนกันน่ะ
จ้า
เด้อพี่น้อง
ฝันแม่นเนาะแม่เนาะ
โอ้ยบุญธรรมมาบุญธรรมก็ได้แล้ว เคยมาหาเพิ่นอยู่บ่มาเนาะ
เป็นบุญวาสนาบุญธรรมมาฮอดแม่หวานงวดนี้นะครับ แม่หวาน
บุญธรรมบ่มาเนาะ
จ้า
บอกกะเด้อ 57โตเดียวนะครับ
บอกเพิ่นบ่มาเที่ยวนึง อ่า
อ่ะพี่น้อง
แม่จะมีฝันนี่บ่ครับส่วนมากแม่จะฝันแบบใดครับ มีใกล้ๆมือใกล้ๆนี่บ่
คันใกล้ๆมื้อแม่ก็สิฝันอีกคันเพิ่นจะให้เพิ่นก็มาย้ำตัวเก่า
อืม แม่มักสิฝันใกล้ๆมือ
จ้า เพราะว่ามันใกล้มื้อนี่ยายสิมักจมปากจมคอ
ครับ
ยายสิเลขสิออกมื้ออื่นจั่งซี้ยายนอนยายก็สิกราบหัวบ่นอนแล้วยายก็สิจมปากจมคอเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นน่ะนะ
อืม
ครับ
ลูกหลานทั้งทุกข์ทั้งยากอิหยังยายก็สิจมของยายนี่แหละจมปากยายนี่ล่ะ
น้องกุมารมาหาอยู่บ่แม่
น้องก็บ้านช่วงนี้หั้นก็คือจั่งเป็นมิดๆเป็นจั่งใดบุไปนำรถก็บอกน้องอยู่ว่าแม่บ่ถูกเลขบ่มีเงินซื้อขนมให้กินเห็นบ่บ่มาบอกเลขก็จ่มอยู่แต่ว่าพ่อเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ซื้อขนมให้น้องกินไปเรื่อยๆไปนำรถนำเลียงสิก็เป็นส่องหูส่องตาให้เด้อแม่ซั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รถเรานี่เพิ่นก็รักสมรักษาให้บ่ให้เป็นหยังซั้นว่านะแต่ว่าก็สิเพิ่นนำนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นใกล้ๆมื้อเลขออกนี่สิมา แม่นยายบ่ซื้อยายก็ฝันอยู่หักบ่ซื้อเลขหลายงวดแล้วตาทั้งมันคุกคัก
อืม
ทั้งหลานลบกลับขึ้นมาเรียนนำก็เลยอยากผ่อนๆไอ้กี้เขาไปเรียนอยู่กรุงเทพเฮาความรับผิดชอบของเฮาบ่หลาย
ค่ะ
บัดนี้หลานก็โง่ขึ้นมาเรียนนำสองคนสามคนแต่กี้เขาไปเรียนกรุงเทพนำแม่เขา
ขอให้น้องกุมารเมตตาลูกหลานเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ ตัวใดของแม่งวดนี้
งวดนี้นี่
ตัวนี้ครับนี่
โตนี้เอาอีกเทียหนึง
ตัวนี้เอา
ตัวนี้นี่ตัวนี้งวดนี้เจ๋ง
ตัวนี้
57
เจ๋ง57พันคูณพันไปเลยเม็ดเดียว
นี
ขอโช่คดีมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
จ้าโชคดีโชคลาภนำกันเด้อค่ะ
เอาสาธุสาธ
ขอบุคุณหลายๆแม่
ถูกจ้า
ครับ ขอบคุณแม่หลาย ๆ ครับ
ขอบคุณแม่หวานนะครับผม
จ้า
ค่ะ
เฮงๆปังๆเด้อ 57
แอดมิ
พัน
เม็ด
นเสียงใส
คูณ
เดียว
ครับผมมี
พัน
อ่ะ
เสียงแบบวันนี้
<laughs>
ไปพันคูณพันเด้อพี่น้อง
จ้า
มื้อนี้เจตังเสียงคอยแหน่จักหน่อย
แล้ว คิด
ครับ
ครับ
ฮอดอัน
บ่สบาย
แบตเมิดครับผม
บุญธรรมว่าบ่ได้จักเที่ยแม่ว่าเลยว่าเบอร์บ่มี
เป็นไข้แบตเบิด อาล่ำลากันไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ผมแบตเบิด
ครับ
ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝาก
บ่แม่นบ่
แม่หวาน 57
กดไลค์กดแชร์กด
มีเบอร์โทร
เม็ดเดียวพันคูณพันนะครับ
ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญนะครับ
คันแม่นมีเบอร์โทรนี่
อย่าลืมเด้อทาง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่
ครับ
บุญธรรมว่าบ่ถูกเลขเด้
จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิป
บุญธรรม
แม่น
นี้ขอบคุณ
เสียง
ครับโอ้ย
ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
กับยายเด้อบ่หลายตัวตัวเดียวสิว่า
ไว้พบกันใหม่ในคลิป
ผมอะ
7887สิบอก
หน้าสวัสดีครับ
พ่อ
ผมอะ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น